วันนี้ Top Solar Cell จะมารีวิว โซล่าเปิดแอร์ นะครับณช่วงกลางวัน นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า นะครับ อันนี้มีแผง สองร้อย วัตต์จำนวน สิบหก แผ่นนะครับ ต่อเป็น สอง string นะครับ ฝั่งนี้เป็น string ที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น string ที่สองครับ ต่อ นะครับ อนุกรมกันแล้วลงไปที่ไปขนานกันที่ กล่อง ดี ซี นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ตู้ควบคุม ดี ซี กันนะครับ อันนี้เป็น ไฟที่ทางทางเดินลงบันไดนะครับ แล้วก็ เปิดไฟสามหลอด ที่ห้องรับแขกนะครับ ไฟสามหลอดที่ห้องรับแขก มีพัดลม มีตัวเล็กสิบแปดนิ้วหนึ่งตัวนะครับ มีทีวีห้าสิบเอ็ดนิ้วหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เปิดแอร์ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู หนึ่งตัวนะครับ ให้ดูเวลา ช่วงเริ่มเปิดนะครับ เราไปดู หลังบ้านว่ายังมีใช้โหลดอะไรอีกไหมนะครับ ก็จะมี หลอดไฟ ที่ห้องครัว หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี ตู้เย็น สองประตู เจ็ดจุดสี่ คิว หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มี เครื่องซักผ้าขนาด สิบ กิโล ใช้งานอยู่หนึ่งตัว นะครับ เรามาดู หน้าตู้กัน นะครับ อันนี้เป็นตู้ ดี ซี นะครับ ฝั่งนี้เป็นตู้ ดี ซี ฝั่งนี้เป็นตู้ เอ ซี ฝั่งนี้เป็น มิเตอร์นะครับ ตู้ ดี ซี จะมีโชว์ไฟที่มาจาก แผงนะครับ ตอนนี้ไฟที่มาจากแผงโดยที่ยังไม่ผ่าน เอ็ม พี พี ที นะครับ ผลิตไฟได้ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า แอมป์นะครับ อันนี้เป็นโหลด การใช้งานของ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวอธิบายว่า ฝั่งที่มาจากแผงยังไม่ผ่าน เอ็ม พี พี ที นะครับ อันนี้เป็นโหลดของการใช้ ไฟทั้งบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า แอมป์ที่มาจาก นะครับ แอมป์ที่มาจากแผง ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าแอมป์โดน boost กระแสผ่าน เอ็ม พี พี ที บน boost กระแสขึ้นไปเป็นที่ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบ แอมป์ นะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ หนึ่ง string string ที่หนึ่งนะครับเบรกเกอร์ string ที่สองนะครับแล้วก็มา ขนานกันเพื่อจะมาเข้า charger เอ็ม พี พี ที นะครับเพื่อ boost กระแส boost กระแสขึ้นนะครับ อ่านี่เป็น surge กันฟ้านะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ จาก เอ็ม พี พี ที ชาร์จลงแบตนะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ แบตเตอรี่ไปที่อินเวอร์เตอร์ นะครับ นะฮะอันนี้เป็นเป็นแบตเตอรี่ ขนาด สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์จำนวน แปด ลูกนะครับ อันนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ขนาด หกพัน วัตต์นะครับ ทาง Top Solar Cell ก็เดินรางไวเวอย่างสวยนะครับ พร้อมท่อสายไฟ นะครับ ให้อย่างสวย นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราผลิตไฟได้โดยประมาณ สี่สิบ แอมป์นะครับ ดูโหลดการใช้นะครับ สามสิบ กว่าแอมป์ แล้วก็ การกระตุกของเข็มก็คือเครื่องซักผ้านะครับ จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง นะครับ อ่าแล้วเรามาดูตู้ฝั่ง เอ ซี กัน ตู้ฝั่ง เอ ซี ก็จะมี ตัวนี้เป็น ตัวสำคัญเลยก็คือ ATS นะครับ ATS มีหน้าที่ สลับไฟนะครับก็จะมีไฟจากการไฟฟ้าแล้วก็มีไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ ATS จะ ใช้งานจากไฟโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ หากโซลาร์เซลล์ แบตหมดหรือ เกิดการ มีปัญหาหรือ อินเวอร์เตอร์ดับนะครับเขาจะสลับมาเป็นใช้ ไฟจากการไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับมิเตอร์ มิเตอร์กินไฟนะครับหมุนติ้วเลยนะครับหมุนติ้วเลย นะครับ หมุนติ้วเลยร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ดวัตต์ร้อยสิบเจ็ดอ่า ร้อยสิบเจ็ด หน่วย นะครับ ที่ผมไม่ได้เสียค่าไฟเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โหลดการใช้ฝั่ง เอ ซี นะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ผลิตไฟได้ สองร้อยยี่สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ กินกระแสที่ หก จุด อ่าผมตีไป หกจุดห้า แอมป์นะครับ นะครับ เมื่อกี้ก็ เจ็ดร้อย กว่าหน่วยที่ไม่ได้เสีย ตังค์ให้การไฟฟ้า นะครับ เรามาดู หน้าจอของอินเวอร์เตอร์หน่อยละกัน หน้าจอของอินเวอร์เตอร์โหลด โหลดที่โหลดตัวนี้จะมีที่ประมาณ ห้า ขีดนะครับ ตอนนี้โหลดขึ้นโชว์ที่ หนึ่ง ขีดแล้วนะครับ โดยไฟยังที่ยังที่ไม่ได้ใช้ยังเหลือๆยังสามารถรับได้อีกนะครับ อันนี้เป็นระบบคร่าวๆ ของ Top Solar Cell นะครับ หากใคร สนใจ นะครับ ก็โทรมาสอบถามในเบอร์โทรที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ โทรเข้ามา สอบถามโทรเข้ามาปรึกษา นะครับกันได้นะครับ ว่าจะติดระบบไหนจะทำ ประหยัดไฟแบบไหนนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ Top Solar Cell มีทั้ง ติดไฟโซล่าเซลล์ แบบระบบ off grid นะครับ ทั้งระบบปั๊มน้ำ submerse นะครับ ทั้งระบบ ปิดเปิดน้ำอัตโนมัติ แบ่งเป็นโซนตามเวลา นะครับ Top Solar Cell ก็ สามารถทำได้นะครับ หาก ใครสนใจก็ ลองโทรเข้ามา ปรึกษามาสอบถามกันได้นะครับ ราคาเป็นกันเอง นะครับ ณช่วงเวลา นี้ สิบ สิบเอ็ดโมง โดยประมาณเที่ยงนะครับ อันนี้ Top Solar Cell ก็ ขอ จบรีวิว เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สักประมาณ เย็นๆ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีว่า ระบบไฟฟ้าที่เปิด ทั้งบ้านแอร์ ยังอยู่ ยันห้าโมงเย็นไหม นะครับ ณช่วงเวลานี้ก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ